นี่เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมมาเจอน้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เห็นโจรนะ ไม่รู้ว่าโจรมันไปไหนนะทุกคนนะ มือ นเบิร์เลย โหทุกคน โดนมัดเชือกแน่นมากดู ชื่อกันนะหรือคนแหละ ไปพี่มาช่วยแล้ว อึ๊บลุกขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะกลับไปช่วยลูกคนลับแลนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมมาแล้วก็ผมไม่ได้เตรียมตัวนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเตรียมมีดมาเรียบร้อยนะครับ ผมเนี่ยจะบุกเข้าไปช่วยลูกคนลับแลเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่จริงๆนะครับ ที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่คิดว่าผมจะมาเจอที่ป่าแห่งนี้นะครับ พี่ๆครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ พี่ๆครับนะ ก็วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวเลยนะครับ ไม่มีใครมากับผมเลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลุยเดี่ยวเลยนะครับ เป็นไงเป็นกันนะ แต่ว่าผมเนี่ยพกอาวุธมาเรียบร้อยนะครับ ผมไม่กลัวนะครับพี่ๆครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะบุกเข้าไปโจมตีเลยนะ ถ้าผมเจอนะ ผมจะไปช่วยให้ได้เลยนะ ลูกคนลับแลนะครับนะ ก็โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมมาช่วงเย็นๆนะพี่ FC นะ แต่ว่ามันอยู่บริเวณป่าไผ่นี้นะ ก็ผมต้องขออภัยจริงๆนะพี่ FC ที่คลิปที่แล้วที่ผมมาเจอแล้วก็ผมไม่ได้เข้าไปช่วยนะครับ วันนี้แหละผมเตรียมอาวุธเนี่ยมาพร้อมเลยนะ แล้วก็ไม่มีใครว่างมากับผมด้วยนะพี่ๆนะ ผมเนี่ยตัดสินใจมาคนเดียวเลยนะครับ ลุยเดี่ยวเลยนะพี่ๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ๆ FC ก็น่าจะแถวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็จำทางไม่ค่อยได้นะ ก็เรามองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆ FC นะ รอบนี้เนี่ยผมจะช่วยน้องให้ได้เลยนะพี่ๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมกว่าจะเจอนะ ผมเนี่ยต้องเดินขึ้นเขานะพี่ๆครับ โอ้ย ทางไหนวะเนี่ยทุกคน ก็ต้องบอกพี่ FC นะครับ ป่าไผ่แถบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเลยนะ เมื่อวานนี้นะทุกคนนะ ถ้าผมมาสองคนเนี่ย ผมเข้าไปช่วยน้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาคนเดียว ผมต้องขออภัย วันนี้เนี่ย ผมจะสู้เต็มที่เลยนะครับ จนกว่าจะได้ตัวน้องกลับไปนะ โอ๊ย ตรงไหน โอ๊ย รกมาก ทางนี้น่าไม่ใช่ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่นะ ผมมาผิดทางนะพี่ๆ โอ๊ย ผมเนี่ยน่าจะมาผิดทางนะครับ เดี๋ยวต้องไปอีกทางหนึ่ง ข้างบนนั่นรกมาก ทำไมมันรกแปลกๆ อ่ะ โอ้ พี่ๆ ครับ เมื่อกี้นะครับ โทรศัพท์ผมเนี่ยพื้นที่เต็มนะครับ โอ้โห ผมคิดว่านะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับพี่ๆ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้เดินมาเรื่อยๆ แล้วนะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ ผมรู้สึกเหมือนผมจะเจอเส้นทางแล้วด้วย โอ้ย โอ้ยรกมากทุกคนครับ ก็โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะ เดินตามหาก่อนนะครับพี่ๆครับถ้าเจอเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าผมหลงหรือเปล่านะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินตามหากันเลยดีกว่าครับผม ทุกคนครับตอนนี้นะครับ เหมือนผมเนี่ยจะ จำทางไม่ค่อยได้นะครับพี่ๆครับนะมองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับพี่ FC แล้วก็ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ย ยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็ บรรยากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวมากนะครับพี่ๆครับ มันทำให้ผมเนี่ยต้องนั่งพักเลยนะครับพี่ๆโหยุง ไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยจะ ไปเจอลูกคนลับแลหรือเปล่านะ ยุงเยอะมากทุกคนยุงกัดผมเพียบเลยนะครับ นะ ก็ขอให้เจอด้วยนะครับผมจะได้ รีบช่วยนะครับแล้วก็รีบพา ลูกคนลับแลเนี่ยไปหาแม่นะครับพี่ๆครับ นะ อากาศร้อนแล้วก็อบอ้าวมากเลยนะครับพี่ๆ โอ้โหยุงนี่ต้องบอกพี่เลยสุดยอด ขนาดผมทายากันยุงนะครับยังเอาไม่อยู่เลยนะ ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนั่งพักหน่อยสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ 3 โมงเย็นแล้วนะครับผมกลัวว่า ถ้านานกว่านี้เนี่ยจะดึกเอานะครับพี่ๆครับ นะโอเคทุกคนขอนั่งพักแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆ FC ครับ ผมเนี่ย ได้เดินมาเจอกับลูกคนลับแลแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็คือตอนนี้นะผมเจอเขาอยู่คนเดียวนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าโจรเนี่ยหายไปไหนนะครับ เดี๋ยว ผมจะนั่งซุ่มดูก่อนนะครับ นู่นนะครับพี่ๆ FC เจอไหม ก็ เขาอยู่คนเดียวนะครับโดนมัดแขนมัดขานะพี่ๆ FC นะ ไม่รู้ว่าโจรเนี่ยหายไปไหนนะพี่ๆก็ตอนนี้นะผมมาเจอคนเดียวนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะผมมาเจอน้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เห็นโจรนะไม่รู้ว่าโจรมันไปไหนนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าโจรอยู่บริเวณแถวนี้หรือเปล่านะผมกลัวว่าถ้าผมเข้าไปช่วยเนี่ย ผมได้ยินเสียงคนเดินพี่ๆครับ ผมได้ยินเสียงคนเดินนะ เออ มือ มือ နဘလဲ โห ทุกคน โดนมัดเชือกแน่นมากดู เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้เชือกนะ เพราะว่าเชือกเนี่ยมันแน่นมาก ไม่น้องเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่มาช่วยแล้ว ไม่ต้องกลัว โห ขึ้นมา โอ้ย ไอ้ทาง ไป ไป พี่มาช่วยแล้ว อึ๊บ ลุกขึ้น ไหวเปล่า ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาช่วยลูกคนลับแลแล้วนะครับ ไป ดีนะไอ้โจรไม่อยู่ ไม่รู้ว่าไอ้โจรเนี่ยมันไปไหนนะครับพี่ๆ ไป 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 เดี๋ยวเรารีบออกจากป่าที่นี่ก่อนนะครับพี่ๆ FC ครับ หนูว่าเฮีย แต่ยืนหนูเฮีย นั่งนี่ก่อน นั่งนี่ก่อน ทุกคนครับ ก็ไม่รู้ว่าไอ้โจรคนที่จับลูกคนลับแลไปเนี่ย มันไปไหนนะพี่ๆ นะ นี่นะครับ เออ มือ อือหือ น่าจะใช่ลูกคนลับแลนะครับทุกคน เพราะว่าแม่เขาเนี่ยบอกว่าโดนคนจับตัวไปนะครับ น่าจะเป็นโจรป่านะ ที่ต้องการสมบัตินะครับพี่ๆ ครับ กินข้าวยัง เอาเมียวอ่ะ ก็คือยังไม่ได้กินข้าวนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยโจรเนี่ยน่าจะไปหาของกินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปล่อยให้คนลับแลเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็มัดเชือกทิ้งไว้ด้วยนะครับพี่ๆครับ โห ดีมากเลยนะที่ผมมาวันนี้แล้วก็เจอแบบ เจอโจรไม่อยู่นะครับพี่ๆ โอ้ย ไม่รู้ว่าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันหายไปไหนแล้วนะ หิวข้าวเปล่า สาวมีเชีย โอ้ ก็โอเคครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลูกคนลับแลเนี่ยกลับบ้านผมก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปหาแม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเย็นมากแล้วด้วยนะครับพี่ๆครับ นะ เย็นแล้วด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะไปหาแม่เขาได้นี่คือดึกเลยอะ ดีไม่ดีคืนนี้ผมอาจจะไปส่งนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะต้องพากลับบ้านก่อนนะ พาไปหากินคงกินข้าวก่อนนะครับ เผื่อเขาเนี่ยจะหิวนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงใครเดินไม่รู้นะครับพี่ๆครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะครับ นะพี่ FC นะ ไป เดี๋ยวผมรีบออกจากป่าที่นี่ก่อนดีกว่า เออ มึงเนาะ มีทาง มีทาง ถ่ายรูปโจกได้แล้วเขาอะ นี่ละ นี่ละ ไป โอเคครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาลูกคนลับแลเนี่ยกลับบ้านผมก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับผม นะ เดี๋ยวค่อยกลับไปส่งลูกเขานะครับ เดี๋ยวให้กลับไปกินคงกินข้าวก่อนนะครับผม ไป โอเค ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปมึง